สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Meesati วันนี้วันพระนะ อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาด้วยนะคะ และวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆ วันนี้ต้องบอกอาจารย์ปิงค่ะ ว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมากและนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ ขอต้อนรับอาจารย์อนัทชัยเหลืองอมรชัยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะสิ่งที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือว่ามันจะมีคำอยู่สองคำนะคะอาจารย์ค่ะคือคำว่า
สวัสดีครับ สวัสดี
วาสนากับบารมีสองคำเนี้ยมันมักจะมาพร้อมๆกัน
ไม่แต่ว่าจริงๆนะคิดเวลาพูดถึงวาสนาพี่จะคิดถึงต้นวาสนา
ต้นไม้
ต้นวาสนาซึ่งเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนปลูกนะแล้วก็แบบมันดอกดอกออกดอกนะแล้วหอมไปนะก็จะโชคดี
ค่ะ อ่า
แล้วของบ้านพี่เคยปลูกใช่ไหมคือพี่ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งนะสมัยตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็จะเรียนได้เกรดสามแต่ไม่ได้ที่หนึ่งคราวนี้พอปลูกต้นวาสนาเสร็จอ่ะปีนั้นนะมันออกดอกพี่ที่หนึ่ง ทำไมมันเป็นจริงอย่างนั้นนะ
เออวาสนาคืออะไร
ก็บางทีอ่ะยังมีคนพูดบอกว่านี่อ่ะมีวาสนาแต่ขาดบารมี
โอ้อะไรอย่างเงี้ย
มองอย่างคนเนี้ยโอ้ยไม่มีทางได้อันนี้หรอกก็จะมีบุญแต่ไม่มีบารมีพอเราก็เลยอยากจะรู้ว่าตกลงเนี่ยวาสนาบารมีที่ชาวบ้านพูดกับในพระไตรปิฎกเนี่ยมันคือคำคำเดียวกัน
แล้วความหมายจริงๆของสองคำนี้คืออะไรต้องถามกูรูของเราค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีครับขอบคุณนะครับนี่ครับที่ตั้งในเรื่องประเด็นเรื่องวาสนากับบารมีนะ
ค่ะ
วาสนานะครับที่ปรากฏในพระไตรปิฎกหมายถึงกุศลและอกุศลก็ได้แต่ทำเวลามานานแสนนานเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งคำพูดอันไพเราะหรือคำพูดหยาบหยาบหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมการเดินสำนวนโวหารคำพูดส่วนใหญ่เรียกว่าวาสนาทั้งสิ้นแต่เรื่องคำว่าบารมีเป็นทางด้านบวกอย่างเดียวคือด้านกุศลเท่านั้นแต่วาสนามีทั้งกุศลก็มีอกุศลก็มีพฤติกรรมการเดินสำนวนเดินอย่างนี้อย่างนี้ก็มีอย่างกรณีพระสารีบุตรเนเดินแบบหนึ่งพระมหากัจจายนะเดินแบบหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยเป็นการติดบุคลิกภาพนั่นเองซึ่งทุกคนเนี้ยสั่งสมไว้ซึ่งวาสนาเหล่านี้ติดไปจนเป็นพระอรหันต์ก็ยังปรากฏอยู่เนาะแต่บุคคลเดียวเท่านั้นที่จะหมดวาสนาในพฤติกรรมการเดินเหมือนกันหมดเลยลีลาท่าทางเดินก็คือพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้หมดวาสนาในพฤติกรรมแต่สาวกต่างๆเช่นพระอรหันต์วาสนาที่ต้องลงอบายภูมิหรือกลับมาเกิดไม่มีแล้ว
บุคลิกภาพเหรอคะท่าน
แต่พวกเราอ่ะมีทั้งวาสนาในเรื่องของไปสู่สวรรค์วาสนาไปอยู่อบายภูมิหรือแม้กระทั่งวาสนาเกี่ยวกับพฤติกรรมสำนวนโมหะบุคลิกภาพเนี่ยยังติดตัวเราตลอดไม่สามารถแก้ไขได้แต่บารมีที่กล่าวไว้มีแต่ด้านกุศลที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็มีสิบบารมีเนาะมีทานบารมีมีศีลบารมีมีเนกขัมมะบารมี มีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีและสุดท้ายคืออุเบกขาบารมี
สรุปง่ายๆคือวาสนาเนี่ยถ้าในพระไตรปิฎกคล้ายๆกับเป็นบุคลิกบุคลิกภาพแล้วก็เป็นนิสัยใจคอซึ่งเกิดจากการทำซ้ำๆๆๆนี้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องน
แล้วก็
เป็นเหมือนนิสัยตามส่งอย่างนี้ได้ไหมคะ
านๆใช่นิสัยต่ำส่งให้เกิดเป็นคนราคะจริตโทสะรุนแรงโทสะคนรุนแรงในชาตินี้ไม่ได้เริ่มชาตินี้นะโทสะเขาแรงมาหลายแสนโกฏิกัป
ทีนี้เนี่ยตัวบารมีเองเนี่ยถือว่าเป็นวาสนาอย่างหนึ่งไหมคะ
ใช่คืออย่างนี้ครับวาสนาเนี่ยเป็นกล่องใหญ่เลยทุกอย่างมันจะไหลลงไปสู่คำว่าวาสนาทั้งสิ้นแม้กระทั่งจริตนิสัยใจคอหรือความกระบวนการพฤติกรรมคำพูดความนึกคิดการทำบุญได้เยอะหรือเป็นคนมีศรัทธาก็เป็นวาสนาทั้งหมดเลยแล้ววาสนาเนี่ยมันต้องเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนวันนี้คนทั้งหลายมีโภคสมบัติเพราะว่าสมบัติร่ำรวยได้ไม่ใช่วาสนาที่ทำในชาตินี้แต่อาศัยกุศลธรรมอดีตที่เคยให้ทานจึงมาเกิดเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยมีมีศักยภาพทางสังคมต่างๆได้เป็นผู้มีอำนาจได้ก็คือผลของวาสนาที่ทำในอดีตไม่ใช่วาสนาที่ทำกันงั้นคำว่าวาสนาก็คือกรรมลิขิตไม่ใช่พรหมลิขิตครับ
แล้วแล้ววาสนานี่จะรวมไปถึงความรู้สึกนึกคิดของเราด้วยไหมคะ
รวมเลยครับเพราะว่าเวลาอันยาวนานเนาะทำให้เราคิดนึกในทางบวกหรือทางลบก็เกี่ยวกับเป็นการสั่งสมในการก่อนแล้วจนกระทั่งวาสนามันถูกถ่ายโอนจากภพก่อนๆแล้วมาภพนี้แม้ว่าภพก่อนเราเคยเกิดเป็นมนุษย์เนาะแต่ภพนี้เราเปลี่ยนภพชาติสมมติว่าเราประมาทลงเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานความเป็นไปในกรรมชรูปร่างกายเปลี่ยนมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่วาสนาความความดุร้ายนึกคิดไม่ดียังติดตัวมาตลอดแม้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชาติต่อไปเป็นเทวดาเปลี่ยนสภาพของร่างกายเป็นเทวดาแต่วาสนานิสัยใจคอความรู้สึกนึกคิดติดตัวไปตลอดกาล ดังนั้นการที่เรามีโทสะวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดวันนี้ตามที่เรียนซะมาจากภพก่อนๆแล้วเยอะแยะ
สรุปว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ละวาสนาได้
ถูกต้อง
แต่พระอรหันต์ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคำว่าวาสนาในพระไตรปิฎกกล่าวไว้สองส่วนนะ วาสนาที่เกี่ยวกับการไปสู่ภพภูมิที่ดีกับการไปสู่ภพภูมิไม่ดีพระอรหันต์ละเกี่ยวกับวาสนาลงสู่ภพภูมิดีไม่ดีได้หมด แต่วาสนาในพฤติกรรมการเดินเนี่ยยังติดตัวพระอรหันต์ทุกองค์แต่สำหรับองค์พระพุทธเจ้าวาสนาในการที่อุบัติขึ้นภพภูมิไม่มีแต่วาสนาเกี่ยวกับพฤติกรรมพระองค์ก็ไม่มีแล้ว
สรุปง่ายๆคือพระพุทธเจ้าสามารถละกิเลสแล้วก็ละวาสนาได้
ถูกต้อง
แต่พระอรหันต์ละกิเลสได้แต่วาสนาก็ละไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
โอ้โหเก่งมากเพราะฉะนั้นคบาบาลีจึงออกมาสำหรับพระพุทธเจ้าในฐานะพระอรหังเรียกอะระหังเพราะฉะนั้นเวลาสวดมนต์อิติปิโส
อ่าสรุป
ภะคะวะอะระหังสัมมาพระคำว่าอรหังในที่นี้คือละกิเลสและวาสนาแต่สำหรับพระอรหันต์องค์อื่นทั้งหมดเรียกอรหาถ้าอรหาคือทำอะไรแค่กิเลสแต่วาสนาทำอะไรไม่ได้แต่พระเจ้าจึงต้องเรียกอรหัง
และอย่างนี้ค่ะอาจารย์อันนี้หนูเห็นเขาเป็นข้อความที่ส่งต่อๆกันมานะคะนี่เราต้องมาดูนะที่ว่าข้อความที่เขาส่งส่งต่อๆกันมานี่มันถูกต้องหรือเปล่านะคะอะไรคือวาสนาอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นวาสนาในทางดีนะคะหนึ่งไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสนสองที่บ้านไม่มีคนป่วยสามพ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้าสี่ไม่มีญาติที่ถูกขังอยู่ในคุกห้าไม่มีศัตรูคู่อาฆาตหกในกลุ่มไม่มีทุรชนเจ็ดข้างกายไม่มีคนเลวแปดทำผิดมีกัลยาณมิตรคอยตักเตือนเก้าทำการใดมีผู้อุปถัมภ์สิบมีผู้รู้เป็นมิตรสหายหนูว่าอันนี้มันจะแปลกๆนะพอเทียบกับที่อาจารย์บอกมันไม่ใช่นะ
มันแปลกๆไม่ใช่อันนี้เป็นสำนวนโวหารทางโลกเขาใช้กัน
อืม
ไม่ถูกเช่นกรณีที่เขายกข้อที่หนึ่งว่าไม่ร่ำรวยแต่ไม่ขัดสนจริงๆคนนี้เขาก็ในอดีตการวาสนาเกี่ยวกับเรื่องทำบุญให้ทานเนี้ยไม่มีมากพอก็เลยทำให้วันนี้เขาก็อยู่อย่างธรรมดาก็เลยถือว่าเป็นผู้ที่วาสนาอดีตไม่ทำก็เลยทำให้อยู่อย่างไม่ค่อยรวยมากแต่ไม่ถึงอดอยาก
ค่ะ อืม คือ
อาจารย์ขาแล้วอย่างเงี้ยเออสมมติเราจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมสักหน่อยจากพระไตรปิฎกอะค่ะถ้าจะตอบว่าวาสนาที่ติดตัวพระสารีบุตรมา
อืม
เป็นยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้พระสารีบุตรเป็นอรหันตสาวกเนาะและเป็นอัครสาวกที่ท่านบำเพ็ญบารมีมาหนึ่งอสงไขยเกษตรแสนกัปเนาะแต่สิ่งที่ท่านรอคอยได้เป็นสาวกเจ้าก็สมความปรารถนาอันนี้คือวาสนาในฐานะอัครสาวก
ค่ะ ค่ะ
ได้เป็นวาสนาแต่วาสนาพฤติการเดินของท่านพระสารีบุตรยังติดตัวอยู่แต่วาสนาในการบำเพ็ญของท่านน่ะได้สมความปรารถนาคือหนึ่งอสงไขยเกษตรแสนกัปเป็นวาสนาในฐานะทำสำเร็จฐานะอัครสาวกเบื้องขวา
อืมโอเคเพราะฉะนั้นวาสนานี่คือเป็นความหมายที่หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำมา
อืม ในอดีตทั้งหมด
ในอดีตทั้งหมดทั้งกุศลแล้วอกุศลแต่ส่วนคำว่าบารมี
อกุศล ต้องไปเชิงบวก
บารมีจริงๆแปลว่าอะไรคะ
บารมีคือการสั่งสมในทางกุศล มีสองมีหลายกรณีนะอย่างพวกเราบารมีบารมีในทางโลกที่หมดไปสิ้นไป ซึ่งสามารถถูกโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภได้หมดบางคนมีวาสนาเป็นถึงระดับ ผู้ใหญ่แต่ในที่สุดตรงนั้นก็หมดอันนี้วาสนาโดยทางโลกเพราะฉะนั้นคำว่าบารมีคือเป็นส่วนหนึ่งวาสนานะครับก็คือการสะสมในด้านของกุศลอย่างเดียวโดยเฉพาะถ้าเป็นบุคคลที่ต้องการที่จะหมดภพชาติความไม่เกิดอะไรเลยของภพชาตินั้นคือคนที่มีบารมีสูงสุดแต่ในสมัยนี้กลับมาจับว่าคนบารมีต้องมีอำนาจมีฐานะมี มีกำมีฐานะทางสังคมเยอะๆคือว่าเป็นผู้มีบารมีตรงนู้นตรงนี้บารมีมันหมดไปได้ในชาตินั้นๆบารมีของทางโลกเนาะมันเสื่อมสลายหมดมันไม่ยั่งยืนแต่ถ้าบารมีของบุคคลต้องการที่หมดภพชาติอันนั้นคือบารมีโดยแท้จริงอันนี้คือบารมีที่สุดของบุคคลพึงปรารถนาคำว่าบารมีในพุทธศาสนาก็คือบำเพ็ญอย่างพระโพธิสัตว์เราเนี่ยทำบำเพ็ญบารมีมาสามสิบเพื่ออะไรอ่ะเพื่อไม่เกิดอีกเลยเพื่อไม่เกิดอีกเลย